สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายกินสิเฮ็ดเมนูหมกปลาให้เบิ่งพี่น้อง ให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าสิใส่อิหยังแหน่ ยายกินอันขั้นตอนแรกก็เอาเกียร์ใส่พี่น้อง ตำใส่น้ำตะไคร้แน่แล้วล่ะ หม้อใหญ่เติบ เอาเกียร์ใส่ลงไป เกียร์ใส่ลงไปพี่น้อง เกียร์ใส่ น้ำปลาร้าใส่หยอดลงไป ปลาร้าใส่ อุ้ยขวมซะเนาะ น้ำปลาใส่ ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง อันนี้แม่นเคียงตำตะไคร้ใส่พริกใส่เกลือ ใส่ลงไป อันนี้แม่นหอม ผักอีตูพี่น้องหอมหอมหอมต้น ผักอีตูหอมต้น หมกปลาขาวหน้าพี่น้องปลาขาวหน้าแม่ไข่ดิ เมนูหมกปลา หมกปลาขาวหน้าปลาเสี่ยมก็มี ปลากระแง่งก็มีปลาขาวคุยล่ามก็มีพี่น้อง คุลี่คุลี่ เอาตองมาหมกบัดนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยพี่น้องเครื่องปรุงก็ใส่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยหมกปลาขาวหน้า